ข้อดีของกิฟฟารีนที่จูนชอบมากที่สุดอันหนึ่งก็คือ กิฟฟารีนเนี่ยไม่ตัดใครออกจากเครือข่าย คือ เครือข่ายของเราเนี่ยถ้าเราสร้างมาเนี่ยมันก็จะเป็นรูปร่างเหมือน ที่จูนเอารูปให้ดูนะคะ คนหนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้า คนที่หกต่อกันมา แผ่ไปเรื่อยๆ เป็น100ชั้นเป็น200ชั้น เมื่อระยะเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่ถูกตัดออกไปถึงแม้ว่าคนนั้นน่ะ จะไม่ได้รักษายอดอย่างเช่นบางบริษัทเขาจะกำหนดว่า จะต้อง รักษายอด 3,000 บาทหรือ 3,000 PV ใน 6 เดือน หรือว่า 1 ปีคุณต้องเสียเงิน 450 บาทนะเพื่อต่ออายุสมาชิก อย่างนี้นะคะถ้าคุณไม่เสียเงินต่ออายุสมาชิกคุณก็ไม่ได้เป็นสมาชิกอะ แล้วถ้าคุณไม่รักษายอดตามที่บริษัทกำหนด คุณก็ไม่ได้เป็นสมาชิก แล้วไอ้สายโยงใยโยงใยเนี่ย มันจะโยงใยแบบไม่สวย มันจะขาดท่อนนะคะ มันจะ ไปลูกแต่ละลูกเนี่ย จะย้ายไปทางนั้นทีย้ายไปต่อคนนี้ทีย้ายไปหาแม่ทีมคนนั้นย้ายไปหาแม่ทีมคนนี้ ย้ายเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆย้ายไปบริษัทนั้นย้ายไปบริษัทนี้นะคะ นี่คือข้อดีของการที่ไม่ตัดใครออกจากเครือข่าย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหยุดทำนะ เราแบบเฮ้ย รายได้มันเยอะอะ มันเยอะมากใช้ไม่ไหวเดือนละเป็นล้านอย่างนี้นะคะเราก็ หยุดทำถามว่ารายได้ ยังเข้าอยู่ไหมเราหยุดทำแต่ว่าเครือข่ายเราอะยังดำเนิน การยังมีคนทำงานอยู่เป็นหมื่นเป็นแสนคนอะเราหยุดได้ไหม ก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ เราทำมาถึงจุดนั้นแล้วน่ะคือรายได้เดือนละล้านแล้วอะ เรามีความแข็งแรงเรามีความรู้เรามีประสบการณ์มหาศาลน่ะแน่นอนว่า ถึงจุดอิ่มตัวของการทำงานน่ะ จุดอิ่มตัวของความสำเร็จน่ะทุกคนน่ะจะอยากแชร์ความสำเร็จไปสู่คนอื่นน่ะ ไม่มีใครอยากหยุดจริงๆใช่ไหมคะ แต่บางคนน่ะเขาอาจจะ ถึง ตำแหน่ง พาราไดซ์อย่างเงี้ยเขาอาจจะมีภารกิจมีปัญหาจริงๆเขาอาจจะต้องไปต่างประเทศ ก็ไม่ได้อยู่ประเทศไทยอาจจะขาดการติดต่อแต่ว่าเขาสมัครสมาชิกไว้ตั้งแต่10 ปีที่แล้ว180 บาทเนี้ยเขาก็ยังมี สิท เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าของเขาอยู่ เขาสามารถซื้อสินค้ากิฟฟารีนจากที่ไหนก็ได้ทั่วมุมโลกเนี่ยลด 25% เหมือนเดิม นี่คือการที่ไม่ตัดใครออกจากเครือข่ายนะถึงแม้เขาจะไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้ว ถึงแม้เขาจะ ต้องตายอย่างเงี้ย คือมันชีวิตมันไม่แน่นอนใช่ไหมคะ ถ้าวันหนึ่งเราตายขึ้นมาเนี่ย เครือข่ายที่เราสร้างเอาไว้ เป็นร้อยเป็นพันคนน่ะ เขาสร้างรายได้มหาศาลเข้ากระเป๋าของเราแบบเปิดก๊อกน้ำอ่ะ แล้วรายได้นั้นอ่ะ มันก็ยังเปิดชุดๆๆๆถึงแม้เราตายใช่ไหม แล้วก็เขียนพินัยกรรมเอาให้ลูกเอาให้หลาน รับเงิน1 ล้านนี้ไปแทน แม่แทนป้าทีนะคะ แค่นี้ลูกเขาเต็มใจรับไหมคะมรดกชิ้นเนี้ย ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง คือเงินเข้ามาตลอดอะ ตลอดชั่วอายุมากกว่าชั่วอายุคนอะกี่ พอลูก เราได้รับมรดกและลูกมีลูก ลูกก็ได้รับมรดกของลูก เขาก็สานต่อธุรกิจให้มันเติบโตไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณ สำราญประสานสอนเนาะเขาเสียชีวิตไปตั้ง 14 ปีแล้ว เขาเป็น Diamond Grand Paradise แล้ว เขา ก็มอบมรดกเครือข่ายนั้นให้แก่สามีและลูกชายอีก2 คน ถึงแม้เขาจะเสียชีวิตไปเนี่ย ตอนเด็กๆเนาะลูกชายเขาก็ยังได้รับ เนี่ยรายได้ตรงเนี้ยที่คุณแม่เขาเนี่ยสร้างเอาไว้เนี่ยเอาไว้ ก็คือเลี้ยงดูจนจบมหาวิทยาลัย พอลูกชายโตลูกชายก็เห็น ถึง ข้อดีแล้วก็การเติบโตของกิฟฟารีนเนี่ยเขาก็มาพัฒนาสานต่อธุรกิจของคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยให้เติบโตยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็ได้ใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นธุรกิจครอบครัว ที่ยิ่งเติบโต อย่างรวดเร็วถ้าเขาช่วยกัน ในครอบครัวทุกๆคนนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยกิฟฟารีน ไม่ลดตำแหน่งนะเขาไม่ตัดเราออกจาก เขาไม่ตัดเราออกจากระบบไม่พอ เรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของห้างกิฟฟารีนอย่างแท้จริง คือเรามีสิทธิ์บริหาร ห้างของเราอ่ะ เขาจะมาไล่เราได้ไหมบริษัทแม่คือไม่ได้นะไล่เราไม่ได้ นอกจากจะไม่ทำผิดวินัยกิฟฟารีนแบบร้ายแรงสุดๆอ่ะเพราะกิฟฟารีนเขาถ้าทำผิดนะเขาก็มีตักเตือนครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3อ่ะคือเขา มีนิสัยแบบเมตตาโอบอ้อมอารีคือเขาไม่แบบ ทันบนทันทีไล่ออกจากระบบไล่ออกจากบริษัททันทีถ้ามันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ คือเขาเนี่ยไม่ลดตำแหน่งเนาะคือ เขานอกจากเขาไม่มีสิทธิ์มาไล่เราออกแล้วเพราะเราเป็นเจ้าของห้างของเราใช่ไหมคะ แล้ว เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาลดตำแหน่งเราสมมติเราเป็น Diamond Grand Paradise หรือว่าเราเป็น Diamond Grand Paradise นะ เขาจะมาลดเราเพราะว่าเราแบบขี้เกียจไม่ทำงานหยุดทำงานแล้วแบบเฮ้ยไปอยู่ Paradise นะลดตำแหน่งลงไปนะ ยอดไม่ถึงตามที่กำหนดนะ กลับไปอยู่ Paradise เหมือนเดิม ยอดไม่ถึง300,000อย่างเงี้ย คุณต้องลดตำแหน่งลง ไม่มีค่ะเขาไม่ลดตำแหน่งแต่ว่าบริษัทที่คุณเคยอยู่มาเนี่ย ถ้าคุณทำไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด อย่างเช่น 21% 18% อย่างเงี้ย ตำแหน่งคุณก็ลดลงนะคะ ตำแหน่งคุณจะ อยู่คงตลอดไปเมื่อคุณ วิ่งตลอดเวลา เมื่อคุณ แบบ มันยังไม่แข็งแรงอ่ะ มันก็ต้องวิ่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 งเร็วๆ แล้วก็ต้อง ทำงานให้หนักเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งนั้นเอาไว้ คือมันหยุดไม่ได้อ่ะมันรู้สึกว่ามันมีหัวโขนอ่ะที่เราแบบสวมไว้อ่ะ ถ้ามันยอดไม่ถึงเขาก็จะ มันตำแหน่งมันก็ลดเลยอ่ะมันรู้สึกไม่มีความมั่นคงไหมคะรู้สึกไม่มีความมั่นคงในชีวิตและในอนาคตไหม เพราะว่ามันไม่รู้ว่าวันหนึ่งวันใดอ่ะที่เราจะแบบ มันอ่อนแอมันอยากเดินช้ามันแก่แล้ว มันมี ภาระเยอะมากมายที่เราต้องดูแลอย่างเงี้ย เราขอแบบเลิกทำหยุดทำอย่างเงี้ย คุณก็กลับไปสู่ตำแหน่งที่เริ่มต้นนะคะ คือเนี่ยคุณอยากเป็นเจ้าของ ห้างของคุณอย่างแท้จริงหรือคุณอยากเป็นแค่นักธุรกิจเครือข่าย ที่คุณไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของคุณต้องคิดให้เหมือนคุณเป็นเจ้าของจริงๆแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จเหมือนคุณเป็นเจ้าของ จริงๆนะคะเราต้องมีหัวใจของเจ้าของมีทัศนคติเหมือนเจ้าของ เขาบอกว่า IQ เนี่ย ไม่ได้สำคัญอะไรเลยแต่ทัศนคติอ่ะ การมองโลกการมองชีวิตความอดทน ถึงแม้เราจะมี IQ น้อยเราแบบ เรียนรู้ช้า แต่เราไม่หยุดเรียนรู้อ่ะ เราอดทนเราขยันกว่าเราทำมากกว่า เรารู้ว่าเราเก่งไม่เท่านะแต่ถ้าความอดทนและความถึกอ่ะ เราสู้ได้แน่นอน เพราะว่าเราเกิดมาเนี่ยเรา เกิดมาเนี่ยเราเลือกไม่ได้ใช่ไหมว่าเราจะขอมี IQ 200 ไม่ได้แต่เราเลือกได้ที่เราจะขยันแล้วก็สู้สุดชีวิตอ่ะ เราทำได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นน่ะ การเป็นเจ้าของกิจการไม่ใช่คนที่มี IQ สูงค่ะแต่คนที่มีหัวใจ ของการ ไม่ยอมแพ้ แม้จะเจอปัญหา หนักหนาแค่ไหนก็คิดว่ามันเป็นหนทางของความสำเร็จค่ะ
บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยงบลงทุนสูงถึง 800 ล้านบาท บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด คือที่สุดของคุณภาพและความมั่นใจ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมจากทุกมุมโลก เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาแล้วถึงกว่า 2,000 รายการ ที่สุดของการค้นคว้าวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล ภายใต้การควบคุมของคณะแพทย์ เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรมืออาชีพกว่า 1,000 คน ที่สุดของศักยภาพการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ รองรับการผลิตได้สูงสุดถึง 6 ล้านชิ้นต่อเดือน รองรับกำลังการผลิตภายใต้ยอดขายได้ถึง 20,000 ล้านบาทต่อปี และส่งผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพถึงมือผู้บริโภคไปแล้วกว่า 1,440 ล้านชิ้นตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ที่สุดของ